พลังทงหลายวันนี้เป็นวันที่27ธันวาคม2534สามสำหรับเสียงบรรดาทหลายต้องทราบว่าวันนี้ก็ยังป่วยอยู่มากอาการท้องอืดเป็นพิเศษแล้วก็เป็นการเพลียเดินไม่เคยไหวตาลายมองอะไรไม่เคยเห็นก็ต้องคอภัยบรรดาจ่พนบริษัทวันนี้ก็ังมาคุยกันถึงเรื่อง ของพระพรหมมาบอกเวลาตายแต่ความริงพระพรหมบอกเวลาตายนั้นผ่านไปแล้วก็มาพูดถึงต้นเหตุและปลายเหตุหลังจากที่พระพรหมบอกเวลาตายผ่านไปวันรุ่งขึ้นมาคือวันที่26มิวัน,วา,นวานนี้ <c oughs> คุณหมอสูธรรมแห่งโรงพยาบาลแม่และเด็กที่วัดท่าสง ก็ไปตรวจโรคตรวจเครื่องระบบหัวใจแล้วก็ตรวจทั้งรับการฟังตรวจทั้งความดันทุกอย่างก็บอกว่าทุกอย่างดีหมดไม่มีอะไรขึ้นไหวแล้วก็บอกว่าผมขอเลือดหลวงพ่อหน่อยครับจะไปตรวจเลือดอีกมาตอนเช้าวันนี้คุณหมอสุสธรรมก็นำผลการตรวจเลือดมาให้ ก็ปรากฏว่าทุกอย่างไม่มีอะไรไม่มีอะไรเสียดีหมดเรื่องความบวมจะหาว่าเป็นเรื่องของไตก็ไม่ใช่ท้องใจก็ไม่มีแต่ว่ามีข้อจุดน่าคิดอย่างหนึ่งนั่นคือว่าไขมันมากและโปรโตีนมากทั้งสองอย่างนี้มากเกินไปก็หมอทําอย่างก็ทราบบอกว่าเป็นอนว่าตร่างกายบำรุงได้ดีมาก เมื่อเมื่อหมอทักอย่างนั้นบรรดาท่านพุทบริษัทก็ต้องเชี่ยวหมอเพราะว่าเวลานี้มันอ้วนมากแล้วก็ยืดหยาดมากลุกไม่ค่อยจะไหวถ้านั่งพับเพียบนั่งคตาตมัยกับพื้นก็ไม่มีทางจะลุกโดยเฉพาะอย่างยึ่งนั่งนั่งพับเพียบไม่ไหวก็ปวดขาแล้วก็ท่านนั่งกับก้าอี ก่อนจะลุกก็ต้องมีคนพยุงลุกเวลาเดินก็ต้องมีคนประคับประคองก็แสดงว่าความตายมาอยู่ใกล้แค่เส้นผมเดียวถึงแม้ว่าจะห่างความตายมานิดหนึ่งเวลาตายจริงๆที่ประการบอกก็ไม่เป็นไรแต่มันยังไม่ห่างมากถ้าท่าทางของร่างกายจริงๆมันบอกว่าใกล้จะตายเต็มที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแรงหมดไปตาพระหูพระาล้วก็แรงไม่มีเวลารับแขกก็มีแต่คิวกินวันนี้ก็มีแต่คิวกินที่เท้าเวลากรับแขกอยู่ทั้งๆท,ท,ที่ไม่หนาวก็ความจริงก็อายุไขก็มากแล้วนี่นะมัก็น่าจะตายที่ว่าพูดถึงตอนเย็นเมื่อวานนี้ อาการที่ป่วยจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มันบวมที่นั่นบวมที่นี่ปวดที่น่นปวดที่น,น,นี่มีเรื่องเรื่องเดียวคืออุจาระถ้าอุจาระเป็นขั้งมันทับประสาทส่วนไหนส่วนนั้นก็บวมส่วนนั้นก็ปวดอันนี้พระพุทธเจ้าฉันบอกนะในเมื่ออ้างถึงพระพุทธเจ้าจะหาออ,อตริมรสสรมก็ตามใจเธอะ เวลานี้คนรู้จักพระพุทธเจ้ามากแล้วถ้าใครสงสัยว่าถามพวกที่ฝึกจะหาว่าเป็นการสะกดจิตหรือว่าเป็นภาพลอยภาพอะไรก็ตามภาพทางก็ตามเถอะถ้าสงสัยก็ไปถามคนคนเรพวกนั่นคือธรรมยุตติกายธรรมยุทธท่านหนึ่งคือเจ้าคุณราชกวีพระสมนัตองค์นั้นท่านรู้จริง ไปถามท่านดูที่ว่าพระพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วนะศู์ไม่ได้เปล่าคือพระอรหันต์ที่นิพพานไปแล้วศูนย์ไปได้เปล่า,ยยลลาอย่างพวกนักอะไรนะ้อพิสูจน์คือนักพิสูจน์อาตมาเอาเฉพาะคนที่มาพูดอาตมาเขาบอกว่าเราจะเชื่อได้เฉพาะสิ่งที่เราพิสูจน์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราสวรรค์นรกนี่เราพิสูจน์ไม่ได้เราไม่ควรเชื่อ ขาหัมมาถาวรมาว่าท่านเชื่อไหมอาตมาก็บอกว่าเชื่อวันตรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมมีจริงนิพพานมีจริงเขาถามว่าเชื่อเพราะอะไรอาตมาก็เลยบอกว่าเพราะพิสูจน์ได้เขาก็ถามอาตมาอาตมาก็ถามว่าเขาพิสูจน์ได้อะไรจึงไม่รู้เขาก็บอกว่าอาศัยพิสูจน์ด้วยเหตุต่าง แล้วเครื่องมือต่างๆวิทยาศาสตร์ด้วยเหตุต่างๆเอาเหตุต่างๆมาประกอบด้วยขอภัยนัญาติโยมนะเสียงไม่ชัดไปยังป่วยมากก็เลยบอกว่าเครื่องมือที่คุณใช้ไม่คุณทางกันสำหรับสวรรค์นรกมันมีความถี่สูงจัดเครื่องมือที่คุณใช้มีความถี่น้อยไป มองสิ่งต่างๆได้เป็นหมื่นเท่าสองหมืนเท่าห้าหมื่นเท่าแสนเท่าสามารถจะมองได้แต่ว่าไม่สามารถจะมองสวรรค์ในกได้เพราะมีความถี่ยิ่งกว่านั้นก็มว่าถ้าคุณจะพิสู์จริงๆคุณต้องใช้ทางใจเพราะสวรรค์ก็ดีในรลกก็ดีเป็นนามธรรมถ้าคุณจะสงสัยว่าทําไมจึงเป็นนามธรรมท,ทำไมจึงมีรูป ก็ขอตาวรูปในน้มในน้มนั่นแหละมีรูปของมันเองเป็นตัวเป็นตนของมันเองด้วยความหยาบความละเอียดมันต่างกันกายมนุษย์ลายสัตว์หยาบมากสามารถมองเห็นได้ตานื้อกายเปรตกายผีหยาบกว่ากายเทวดากายสัตว์นรกก็ดีกายเปรตกายผีก็ดีหยาบกว่ากายเทวดา แต่จะว่าอย่างยิ่งกายที่หยาบหยาบอย่างนั้นเราเป็นมนุษย์ใช้ตาเนื้อก็ยังไม่สามารถจะมองเห็นได้ถ้าผีไม่ต้องการให้เห็นนี่บรรดาผีทั้นไหลายมีกายอยาบก,กว่เทวดาถ้าเทวดาไม่ต้องการให้ผีเห็นผีก็ไม่สามารถจะเห็นได้พรหมมีร่างกายละเอียดกว่าเทวดาถ้าพรหมไม่ต้องการเทวดาเห็นเทวดาก็เห็นไม่ได้นิพานละเอียดอย่างยิ่ง ท่านทางที่ผ่านจะไม่ไม่ต้องการไม่ต้องการในพรหมเห็เพราะว่าไม่สามารถเห็นได้กระมวความว่าคุณใช้เครื่องมือไม่พอดีกับสิ่งที่คนต้องการจะเห็นมันก็ไม่เห็นจะไปโทษว่าสิ่งนั้นไม่มีที่นี้ไม่มีไม่ได้เล่าเรื่องนี้โดยเฉพาะขอผ่านไปก้าวถึงตอนเย็นเมื่อวานนี้ เขบอกญาติโยมแล้วบอกว่าไอ้การทั้งหมดจริงๆของโรคมันอยู่ที่จาระอย่างเดียวมันเกาะตัวมันตั้งแต่พศ .2555 25เมื่อปีพศ2 5 2 5 25, ไปสงเคราะห์คนยากจนในถิ่นทุรกันดารทางแม่ของสอนและเชียงราย <c oughs> ในตอนนั้นกลับมาก็มาพักที่สถานีวิทยุฐานอากาศที่เชียงราย แล,ล้วก็ไปทํอมาจักการพระเจดีพระธาตุบนดอยตุงขั้นเมื่อไปถึงดอยตุงแล้วลงมาก็เป็นไข้หลังนั้นจากกรมวัดมาวัดมันก็ไม่ถ่ายวัาระวจาระประเภทนั้นมันก็เกาะตัวเป็นกำแพงกัน้นเอาสิ่งที่เน่าไว้ข้างในไอ้พระีเดียทั้งหลายก็โดดความเน่ามาเดียงวสรนทั้งบ้าท้ยประสาทมึน แล้วต่อมามันก็ไม่ถ่ายได้มาถ้าไม่ฉันยาถ่ายบางทีบางทีฉันยาถ่ายที่เป็นของแพทย์แผนปัจจุบันมันก็ออกแต่น้ําเนื้อไม่ค่อยจะอ,ออกน้ำออกห้าเนื้อออกหนึ่งท่านี้ต่อมาก็ต้องล้างท้องระยะแรกๆล้างท้องมันก็ไม่ยอมออกออกแต่น้ําที่ล้างเข้าไปไม่แข็งจัดมันเกิดทุกข์ทรมารมาก ภายหลังต่อมาปีนี้เองเห็นว่าเป็นก่อนจะเป็นเดือนตุลาทื่ไงไม่ทราบคงจะเป็นเดือนตุลาคุณโยมเหลี่ยมที่จังหวัดอุตรทุมธานีเออขอโทษนน,นทบุรีนำยาสมุนไพรมาให้หนึ่งขนาดฉันเข้าไปแล้วรู้สึกว่ายาสมุนไพรขนาดน,นี้สามารถตะกุย ดานอุจาระที่เป็นดานออกมาได้เป็นดานมากเหลือเกินเท่าแข็งมากแต่ว่าไม่สามารถจะขับถ่ายม,มาได้ต้องใช้ยาแผนปัจจุบันที่หมอวิเชษทีงโรงพยาบาลยุติยาให้มากับหมอเจรุนให้ยามาแล้วก็หมอวัฒนะให้ยามาคือเป็นยาสามหมอที่ผสมกันกินเข้าไปยาของสามหมอเก่งในการขับน้ํา ยาที่ยมเหลี่ยมให้มาเป็นเก่งเท่ากันตะกุยเรียกตะกุยอะไรกันน้อถากเขาได้อุจาระที่แข็งตัว<ม>ก็ออกมาเป็นก้อนๆอนอุจจาระนิ่มๆเขารู้สึกดีใจต่อไปคุณสามารถไม่ทราบดานในคุณอะไรคุณสามารถติดทองพระก็อะไรกันมีอาชีพชอบติดทองติดทองพระพระคำข้าว เกอปิดทองพระมากมหมคนชอ,ชอบไปจ้างให้ปิดราคาก็ไม่แพงถ้าไม่ทราบราคาเท่าไหร่ก็นํายาขนาดนี้มาถวายเหมือนกันเมื่อยาคนหยมเดี่ยมหมดก็กินยาคนยมสามารถคนทีสามารถก็สามารถถ่ายออกมาได้ถ่ายออกมาได้ดีในตอนนั้นแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ได้ยาพระประทานมาอีกอีตอนนี้กินข้าวใหญ่ เพียงแค่สี่ห้าวันมันอ้วนเป็นช้างน่าจะบอกว่าช้างท้องแก่ไม่ใช่ช้างธรรมดาหลังจากนั้นเป็นต้นมาพราะร่างกายทําท่าจะดีเจ้าไข่เข้ามาตัดฉากไข่ามาที่ไรอุจาระหยุดทุกทีเมื่อไข่เข้ามาตัดฉากแล้วอุจาระก็ไม่ถ่ายก่อนเข้าไปสอยสายลมสามวัน อาการไข้ที่ปากฏขึ้นก็ไม่ทราบว่าเป็นอาการของไข้มันมุนเฉยๆมันมุนม,น,มนจะปวดจะเสียดจะเสียที่นอนเสาร์ดุงที่นี่มันก็ไม่มีมันมุนเฉยๆตาลายก็ไม่ทราบว่าเป็นไข้หลังจากนั้นแล้วก็เข้าซอยสายลมวันที่จะขึ้นรถเข้าซอยสายลมก็ลองฉันยาแก้ไข้ดูป,ดปรากฏว่าบรรเทาลงบ้าง ยัได้ทราบว่าเจ้าหนี่คือใครแต่พอเข้าไปถึงสายซอยสายลงก็ต้องนั่งแล้วก็ต้องพูดมากการนั่งกับพูดในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นเหตุให้อุจาระไม่ถ่ายเป็นปกติอยู่แล้วการนั่งรถระยะทางไกลๆก็ไม่กันถ้าอย่างนั่งไปเชียงใหม่นั่งไปกรุงเทพจมันก็จะแชงักประชวคราว ตนี้ต้องไปทำงานหนักคือพูดทั้งกลางวันพูดทั้งกลางคืนแล้วก็ไม่เดินไปไหนการถาวจาระก็ไม่เป็นเวลาตามปกติที่มันเป็นจะต้องกั้นไว้จริงกว่าจะถึงเวลานั้นเวลานี้ไอการกั้นถาวจระปัสสาวะนี่หมอสมศักดิ์เคยบอกว่ามันก็เป็นโทษแต่ว่าก็เป็นจริงๆจริงรงฟุบ เป็นน้ำบาการสอนก็นมาถานเข้านี้เกือบจะชีิตมาไม่รอดจะมีใครบ้างหรือเปล่าไม่ทราบที่จะทราบเรื่องเห็นคนที่มีความฉลาดอย่างยิ่งองคนหนึง่งคือดร์ปัญานนตารายเธอเห็นเข้าแล้วพอเสร็จยังรับสังฆทานถือก็ไล่ให้ขึ้นนี่คนนี้เป็นคนรู้จริงๆฉลาดจริงๆถ้าท่านผู้ตัวสัตว์ชายหญิงทั้งหมดจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ไม่ทราบก็ป่ย มันป่วยหนักเครียดเกือบจะชีวิตไม่รอดถ้าถามว่าเธอรว่าป่วยทำไมจึงไปอยากได้สตังหรือก็ต้องขอแต่ว,ว่าการไปไม่มีราคาไม่เคยมีใครบอกว่าจะให้เท่านั้นให้เท่านี้แต่ไปเพราะตามความต้องการขององค์สมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านให้ไปก็ไป ให้สอนก็สอนงานวิญญาณนีรทำจะเพราะเวลาคือให้สอนก็ให้สอนกบมาถานก็รับแขกนอกจากนั้นพระตั้งวัดก็ช่วยกันแบกไปหมดงานต่างๆไม่ได้ทำพอก,กลับมาถึงวัดบรรดาธพุทธบริษัทพอวันรุ่งขึ้นท้องถ่ายเจครั้งไม่ถ่ายปกติมันถ่ายโจ๊กน้ำห้าเนื้อหนึ่ง 7ครั้งก่อนจะลงรับแขกจากหลังจากเที่ยงแล้วพาถึงเวลาบ่ายโมงท่าย3ครั้งตาลายเดินตัวโครงใกล้จะล้มแต่ว่าเห็นใจญ,ญาติโยมพุทธบริสัทธิ่มาเพราะแต่ละคนที่มาใช้ระยะทางไม่น้อยกว่า100กิโลถ้าไปกลับอย่างใกล้นะถ้าอย่างไกลๆกล็กยอย่างสุขโขทัยบ้างเพชรบูรณ์บ้างบุรีรัมบ้าง นครนีิมาบ้างเชียงใหม่บ้างแล้วก็ไกลกว่านั้นก็เยอะเป็นระยะทางห้าสิกิโลถือว่าเป็นคนที่ใกล้ที่สุดถ้าท่านก็มาก,มา,กมาเป็นร้อยเฉพาะรถป้ายก็สี่หคันรถละยี่คันกว่ารถตู้บ้างรถวิกอัพบ้างทางันบังคาทั้งหมดรถเก๋งด้วยอีก20คันกว่า ย,งงยังไงก็ตามคนจะมากด้วยคนจะน้อยก็ตามถ้าเป็นวันรับแขกถึงเวลารับแขกท่านลงไหวก็ต้องลงเว้นใจญาติโยมพุทธบริษัทเพราะอะไรเพราะท่านตั้งใจมาแล้วท่านเสียสละเวลาเวลามาแล้วเสียสละการงานมาแล้วบางคนต้องทิ้งอาชีพบางอย่างถ้าไม่มาท่านไม่ทําง,งานท่านยังพักผ่อนเป็นสุขท่านท่าอุตส่ามาการเริญศสไทธาก็ต้องทา แต่ว่าบรรดาท่านผู้บริษัทหลายปัญญาบรรสลายตัวไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับแขกนึกไม่ออกเพราะความพเพลียเื่อการหวันไหวของจิตใจต่อมาเมื่อวันที่16ตอนลางท้องยังไงก็ต้องลางท้องกันแน่เพราะอืดเต็มที พอล้างท้องเข้าไปปรากฏว่าเมื่อก้อนใหญ่ที่บางหน้ามันออกมาไอเจ้าจุดเน่าๆมันก็ไหลาตามมาพูดระยะยาวมากคือส่วนที่ถูกปกปิดไว้ตั้งสิบปี2525มันอยู่ภายในที่มันเน่ามันก็ไหลามามากมายเหลือเกินก็ดีใจคิดเขานี้คิดว่าไอ้ความเน่ามันหมดไปแล้วหายโรคสักที ต่อมามาวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ล้างท้องซ้ำเพื่อไล่ให้หมดพอน,นอนลงไปเขาล้างท้องปรากฏว่าท่านยากับคณะของท่านมาถ้ายามาบอกว่าคุณไอตัวเน่าๆในท้องนะั้มันยังไม่หมดนะมังยังมีจาระก้อนที่มีความแข็งมากปกคุมไว้เบื้องบนอีกส่วนหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนน้อยก็ให้โทษ คุณจะหลงคิดว่ามันหมดก็เป็นความจริงตามนั้นล้างครั้งแรกมาน้ำหมดโถแล้วไปนั่งรมาททาด้านน้ำไม่จะไม่ออกต่อมาน้ำออกอะรุ่นหนึ่งต่อไปเจ้าเนื้อก้อนแข็งแข็งว่านหลุดมาเป็นก้อนก้อนก้อนย่มอมย่อมกระทบลําไส้นิดเจ็บแสดงว่ามันแข็งมากแล้วก็ออกไม่มากนะักแสดงว่ามันยังปกปิดไอดตัวเน่าอยู่ข้างใน นี่เข้าใจว่าไอ้ส่วนที่เป็นแข็งแข็งมันจะถูกทําลายลงมาบ้างได้มีส่วนบางส,ส่วนเป็นช่องอยู่คี่เป็นเหตุให้เกิดแก๊สแต่วังที่พูดนี่แก๊สหนักมากท้องอืดมันก็ช่างท้องแก่ก็กวมความว่าร่างกายยังเอาดีไม่ได้ถ้าถามว่าทำไมจึงพูดก็บอกก็ต้องพูดไม่พูดแล้วมันลืม มิเช่นั้นก็คนอะไรคิดว่ามีความสุขถ้าความสุขใจนั้นมีจริงเพราะใจนี่เป็นสุขจริงถ้าใจไม่เป็นสุขก็ขพูดกัะญาโยไม่ได้อาการป่วยอย่างนี้ไม่ใช่าการของการพูดได้สมมติว่าถ้าเวลาปกติตอนที่เคยผ่านมาในการก่อนถ้าอาการอย่างนี้ไม่คุยกับใครแล้วไม่เดินไปไหนแนะ่นอนสม ถามว่าเวลานี้แก่แล้วทำไมต้องทำได้ก็บอกว่าถ้าเดินน่าเดินไม่ไหวแต่ที่ทำได้เพราะกำลังใจที่มีพระพุทธเจ้าให้กำลังใจถ้าเยาถามว่าท่านให้กำลังใจตอนไหนก็ตอบว่าท่านให้กำลังใจตอนที่บรรดาตอนที่ท่านบอกว่าที่ฉันต้องการให้เธออยู่เ่อต้องการเธอสอนกรรมฐา,าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะสอนกบรรมฐานถ้ามีความรู้สึกยังไงให้พูดตามนั้นก็ไม่ว่าเวลาที่แนะนํากบรรมฐานทุกคราวที่ซอยสายลมเวลาเทศก็ตามบางทีคิดว่าจะไปเทศเรื่องนี้จะพูดอย่างนั้นเวลาพูดเ็ดจริงๆเป็นคนละเรื่องความรู้สึกเกิดขึ้นและยับยั้งไม่ได้ต้องพูดตามนั้น ถ้าพูดไปแล้วฟังบันทึกบันทึกเสียงที่เขาเสียงบันทึกมาให้ก็ปรากฏว่ามันดีกว่าที่เราคิดก็เป็นเว่าเวลาพูดองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรต้องการใช้เป็นสะพานเพียงแค่เป็นปากกระบอกเสียงเท่านั้นเ,เราจะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงนี่ก็ไม่แน่นอนนักมังทยดีอยู่ในห้องแหบๆพอาลงไปแนะนำธรรมะเนื้อเทศเนื้อสอนกรรมฐานเสียงใสแจ๋ว ก็เป็ว่าเขากลับมาใหม่เสียงแหบใหม่อย่างนี้ก็ไม่ต้องสงสัยว่าต้องเป็นเสียงพระท่านช่วยในเมื่อมีเสียงพระท่านช่วยก็ทําได้และโดยเฉพาะอย่างน่ทงท่านบอกว่าคนอีกเจ็ดสนคนเศษจ,จะได้บรรลุเป็นพระ,ระรอรหันต์ก็ไม่ได้หมายความอาตมาเป็นคนสอนโดยเฉพาะไใช่ยียงนั้น อย่าลืมว่าพระที่ดีๆในประเทศไทยยังมีอีกหลายองค์ควรจะบอกว่ามีอีกหลายสิบองค์แต่ว่าพระดีจริงๆคือพระอรหันต์ไม่มีใครสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงทรานทุกขายบาเทโกก็เบาหน่อยเพราะท่านไม่ค่อยรู้อะไรนะักรู้แค่ยันิพันธ์นรุนแน่แต่ความเป็นทิพย์ของท่านไม่มี ถ้าตั้งแต่แตีวิโชคือวิชาสามขึ้นไปอันนี้ต้องระวังตัวถ้าไปพูดในสิ่งที่ตัวรู้แต่เขาไม่รู้เขาอยาหาว่าบ้าอย่างตัวอย่างจัาที่คุณราชกวีวัดสมณัตอันนี้ท่านปตาาัตตานุตภภูมิความจริงยังไม่เคยเจดหน้ากันเลยเนะี่ยแต่ก็มีจิตใจยอมรับนับถือซึ่งกันและกันอาตจจมาก็ยอมรับนับถือท่านท่านก็ยอมรับถอนับถือถอาตมา ต่างคนต่างฝากข่าวไปหากันครบกันแค่ข่าวถึงกันนั้นก็ดีแต่ว่าข่าวของท่านกับขาวว่าวอาตมามันตรงกันความรู้สึกตรงกันถ้าหาว่าบ้าก็บ้าเสม,มอกันถ้าว่าดีก็ดีเสม,มอกันถ้าคุณได้กับีท่านปรารถนาพุทธภูมิการปรารถนาพุทธภูมิไม่ใช่ประกานแต่ว่าอย่าลืมนะ การปรัถนาพุทตภูในปฏิบัติจริงๆมันต้องครบทุกอย่างเพร่ะปรัถนาเพื่อความเป็นครูทั้งหลักสุดสุขาวิรตะโกตีวิชโชชาปิญโยปิสัมมิตาปโตอันนี้ต้องรู้ทั้งหมดเพราะอะไรพระพระคอยบอกก็เป็นว่ามีคนยืนยันถ้าใครสงสัยอาตมาพูดบ่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าบอกอย่างนั้นพระเจ้าพูดอย่างนี้ ถ้าจะบอกว่าพระเจ้าตรงนี้ผ่านไปแล้วมีความศูนย์ไปถามจะงคนไร้เกียีได้แล้วก็ไปถามคนนี้เขาปฏิบัติได้ให้ได้จริงๆก็แล้วกันที่ก็าทาที่กุยานได้ก็ดีทาให้พิญญาได้ก็ดีอันนี้เขาตอบได้แน่นอนแต่ทัางนี้เว้นไว้แต่ว่าถ้าจะไปลองดีกับเขาเขาก็จะมีความรู้สึกในเราว่าเรามีดีไม่พอเขาก็จะไม่ตอบให้ฟัง ที่แทกว่าเราไปหาความรู้จริงๆดิคาการยอมรับทับถือเขาก็อยากพูดให้ฟังถ้าไปว่าบ,บรรดาเจ้พผู้ถุอบริษันนี้ก็หลงเหลงจงเจียงมากไปแล้วแต่ก็มีความจําเป็นต้องพูดก็เป็นว่าหลังจากการตายมาแล้วในเมื่อขึ้นไปที่เท,ทวสภาอี่ตอนนี้ก็เรื่องบ้ามาพูดอีก ท่านที่ไม่เชื่อก็อย่าหาว่าบ้าแต่ก็ไม่เป็นไรอาตมามีพระพุทธเจ้าเป็นครูก็ไปควานหาพระการที่พระยาโยมท่านบอกก็ว่าดีพระการท่านกลมามาในที่ประชุมท่านออกมาในเมื่อพระการท่านออกมาตอนนี้ท่านไม่แต่งชุดชุดอะไรแ่ะชุดน้ำเงินแก่ ท่านแต่งเป็นเทวดาสวยมากเพชรแพรวพระปับเต็มตัวทั้งหมดเสื้อผ้าทั้งหมดที่จะว,ว่างจากเพชรไม่มีจะมีแสงสว่างมากเนื่องการมีเพชรต้องสังเกตว่าพระธรรมดาธรรมดา,รรมดาเพชรจะสว่างไม่มากถ้าเป็นพระอริยเจ้าเพชรจะสว่างขึ้นแต่ว่าท่านพระการท่านเป็นเพชรขนาดอนาคามี เนื่องาเป็นพืน,นารนะดานั้นไม่เห็นก็เข้าใจว่าท่านองค์นี้เป็นพระอดีตเจ้าพระอนาคามีก็มีความดีใจเพราะอะไรเพราะเห็นพระอดีตเจ้าก็ดีใจก็ถา,ถามท่านว่าเวลาท่านไปบอกว่าจะตายแต่มันไม่ตายต,ตามเวลาถ้าทําไมจึงบอกกันเทวดามีการโกหกหรือไมท่านก็บอกว่าผมไม่ใช่โกหกมันเป็นหน้าที่ของผมที่จะพึงรับทราบว่าใครจะเกิดหรือใครจะตาย ขคจนจนหรือครยะรวยคะตายแล้วมาตายแล้วไปอยู่ที่ไหนเป็นหน้าที่ของผมและเฉอะอย่างยิ่งบัญชีที่ต้องการให้รู้จริงๆก็คือคือ,คอ,คอที่บัญชีพยายมบัญชีที่พยายมนั้นเขาบันทึกไว้ทั้งบุญระบาปแต่บัญชีของผมบันทึกไว้แต่เฉพาะบุญอย่างเดียวใครจะขึ้นมาอยู่สวรรค์ชั้นไหนผมรู้หมดก่อนที่เขาขึ้นผมรู้ แล้วใครจะตายเมื่อไรผมรู้อไอ้ที่ผมไม่บอกตอนเห็นว่าท่านไม่เกรงความตายจะได้ตั้งใจให้มันแน่วแน่ผมจึงไปบอกท่านหลังจากบอกท่านแล้วท่านก็ปกติท่านก็ยอมรับว่าพร้อมแล้วเรื่องการตายท่านบอกไม่ใช่คำว่าตายทานใช้คำว่าไปไปจากที่นี่ไปที่โน่น ต่อมาเมื่อผมกลับผมก,กลับเวลาประมาณเกือบสองทุ่มท่านก็ย่องปฏิพันธ์ผมก็เห็นผมก็เห็นท่านเห็นทรเมื่อท่านขึ้นผมก็เห็นถ้าท่านเป็นนอนอยู่ที่นิพพานนอนเอกเนศสบายใจผมก็เห็นทังเวลาตีสามท่านลงมาผมก็เห็นถามว่าเทวดาไม่หลับหรือมันดึกแล้วทั้งตีสาม ท่านก็เลยบอกว่าเมืองเทวด,ดาก็ดีเมืองพรมก็ดีมณิพ์ก็ดีไม่มีกลางคืนกลางวันเพราะไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีแสงจันทร์มันสว่างตลอดเวลาเพราะาสามเมืองนี้เขาไม่มีการเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องทำงานํำการงานก็มีทางใจอย่างเดียวนึกจะไปไหนมันก็ถึงที่นั่นนึกอยากจะได้อะไรมันก็ปรากฏใช้ใจอย่างเดียว แต่เมืองที่ดีจริง,รงๆก็คือเมือนิพพานมีความสุขตลอดกาลไ,ไม่ต้องมลต้องเมลไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างผมเนี่ยสัญญกตัวอย่างผมนี่เวลานี้เป็นพระอนาคามีผมไม่กลับไปเกิดอีกแล้วเขาจะต่อน,นิพพานโดยตรงถาว่านานไหมจะบอกไม่นานหรอกท่านตายแล้วไม่กี่วันผมก็ตามไปเาเลยถามว่าเราเมื่อไรฉันจะตาย่ะ เขาบอกบัญชีผมก็ลบแล้วหมดภาระหน้าที่ของผมตอนนี้ไปเป็นหน้าที่พระเจ้าเท่านั้นโดยเฉพาะก็เวลามันถึงเวลาจะตายจริงพระพุทธเจ้าสเสด็จไปก่อนทงก็เทวดาไปหมดเจ้าหน้าที่จะแบกรถจะหามรถจะเข็นรถทิพมันก็ไม่มีมันเข้าไปไประชุมกันหมดเมื่อเลยก็ลดเวลาตีห้าแล้วมันก็ตายไม่ได้เอามาไม่ได้ต้องอยู่ต่อไป เคยบอกทว่าแกล้งอยู่ให้ท่องอืดอย่างนั้นเลยเวลาท่องอืดมากนะบออ่องอดรื่เสเศษเป็นไปนเรื่องกฎขุ้กรรมของท่านไม่เกี่ยวกับผมถ้าว่ากรรมอะไรว่ากรรมล้อมบ้านล้อมเมืองเขายกทับไปล้อมบ้านล้อมเมืองเขาถ้าห้คนเขามีความอดอยากมีโรคทางท้องมากถ้าท่านล้อมมากี่ร้อยครั้งแล้วเกิดชาติไหนก็เป็นนักรบชาติหนัดนั้น ทั้งกรบไม่ค่อยจะแพ้รบคราวไรมีแต่ความชน,นะเระบันดาแทพุทธบริษัทธขอจยพูดต่อไปสัญญาบอกระลาปร,รากฏแล้วก็ขอหยุดก่อนทิศตาสองต่อไปเพราะความส่งสวัสดิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลยังมีเดรบรนดาเทพุทธิาสนรชนรับฟังทุกท่านสวัสดี